สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป เริ่มต้นกันที่นี่คือ 5 แผนการนะครับที่จะสามารถทำให้เลสเตอร์นั้นจบท็อป 4 ได้ในปีนี้ในช่วงต้นตุลาคมที่ผ่านมาครับเบรนแดน รอดเจอร์ผู้จัดการทีมของเลสเตอร์นั้นได้ตั้งความหวังไว้ในครึ่งหลังของฤดูกาลหลังจากออกตัวช้าเขาหวังว่าทีมของเขาจะสามารถพลิกเกม 2 ฤดูกาลก่อนหน้านี้ได้และก็ในช่วงที่ผ่านมาคะแนนรวมโดยเฉลี่ยจำเป็นจะต้องจบ4อันดับแรกและก็การผ่านเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกซึ่งแน่นอนว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดของสโมสรคือ 69 แต้มและตอนนี้เลสเตอร์มี 5 แต้มครับนั่นหมายความว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องให้ได้ 44 แต้มจาก 20 เกมในขณะที่ liverpool ครับเก็บไปได้ 42 แต้มจาก 20 เกมแรกของพวกเขาดังนั้น liverpool จึงอยู่อันดับที่สูงจึงมีความเป็นไปได้ที่เลสเตอร์นั้นจะตาม liverpool ทันเนื่องจากเลสเตอร์นั้นอาจจะได้ 10 แต้มจาก 2 เกมที่พวกเขากำลังแข่งขันและเขายังเหลืออีก 10 แต้มก่อนจบฤดูกาลนี้และนี่คือแผนการที่ทำให้เลสเตอร์นั้นจบอันดับท็อป 4 ครับอันดับแรกคือเขาต้องได้ผู้เล่นที่มีความฟิตและความพร้อมในการลงสนามตลอดเวลา แต่ที่ผ่านมานะครับผู้เล่นของพวกเขานั้นมักได้รับบาดเจ็บภายในสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนกุมภาพันธ์เลสเตอร์ควรมีจอห์นนี่แวนซักลาเซนซูเจมส์จัสตินเวดดี้ฟูฟูน่าดานิเอลมาตีวิฟิตเอนิดีเจมี่วาดี้เพสันดาก้าและก็เฮียนาโซกลับมาร่วมการแข่งขันไม่ว่าการบาดเจ็บของโฟโฟน่าและก็จัสตินจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ปัญหาเอ็นร้อยหวายทำให้พวกเขากดดันอย่างมากมายและที่ผ่านมาเลสเตอร์มีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามครับโรเจอร์กล่าวว่าพวกเขาจะสามารถแก้ปัญหานี้แต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เขากังวลคือเลสเตอร์จะไม่มีความลึกที่จะเปรียบเทียบกับทีมอื่นๆพวกเขาจำเป็นต้องทำได้เพียงการป้องกันโดยให้วาร์ดี้ ดาก้าและก็เฮียนาโซเล่นกองหน้าซึ่งพวกเขารวมทำไปแล้วทั้งหมด 34 ประตูใน 28 เกมของสโมสรจากการแข่งทุกรายการโปรแกรมการแข่งขันในเดือนมกราคมนี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้นั้นไม่มีความกดดันมากมายดังนั้นเมื่อมีการแข่งขันในรายการยุโรปกลับมาการแข่งขันในเดือนหน้าพวกเขาหวังว่าผู้เล่นของพวกเขาจะพร้อมสำหรับการแข่งขันนี้อันดับที่2ครับการพัฒนาเรื่องของสภาพร่างกายของนักเตะนั้นเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ ในการจบอันดับ4อันดับแรกที่ผ่านมาเลสเตอร์เสียลูกตั้งเตะไปแล้ว12ลูกมากที่สุดในดิวิชั่นในขณะที่พวกเขายังเสียจุดโทษ2ลูกจากลูกตั้งเตะรวมแล้วทั้งหมด14ลูกจากลูกตั้งเตะมุมและก็ฟรีคิกหากสถิติในการตั้งรับของพวกเขาอยู่ในระดับปานกลางพวกเขาจะไม่เสียประตูมากขนาดนี้ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่พวกเขาต้องแก้ไขปัญหานี้ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลหลังจากที่ฝันร้ายอีกครั้งกับแมนซิตี้ในวันบ็อกซิ่งเดย์โรเจอร์ได้มีการเปลี่ยนกลยุทธ์ในการพบกับ liverpool ด้วยการทิ้งการแบ่งเขตการทำเครื่องหมายอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อเล่นแบบ man for man มันใช้ได้ผลและทำให้เลสเตอร์นั้นไม่เสียประตูโดยรวมแล้วนะครับพวกเขาเสียไปทั้งหมด6ครั้งมากที่สุดในเกมเดียวของฤดูกาลนี้อันดับที่3ครับการเพิ่มไหวพริบเมื่ออยู่ในกรอบเขตโทษ นอกจากการเสียลูกตั้งเตะมากกว่าทีมอื่นแล้วนะครับเลสเตอร์ยังเสียจุดโทษมากที่สุดโดยคิดเป็น6ลูกจาก5แต้มที่พวกเขาเสียในฤดูกาลที่แล้วซึ่งเกมที่พบกับ liverpool ครับวิฟิเอนิดี้เสียจุดโทษให้กับโมฮาเหม็ดซาลาห์นั้นทำให้พวกเขาต้องปรับปรุงข้อผิดพลาดเนื่องจากเลสเตอร์มีแนวรับอย่างดานิเอลมาตีที่สกัดเขาไว้เอ็นดีนะครับไม่จำเป็นจะต้องทำฟาวล์แม้โรเจอร์ชอบให้ทีมเนี่ยเล่นด้วยความดุดันแต่เมื่อฝ่ายตรงข้ามเล่นบอลอยู่ในกรอบเขตโทษเลสเตอร์จะต้องทันเกมและอดทนให้มากที่สุดในขณะที่คู่แข่งพวกเขานั้นมักรู้ทันนั่นทำให้เลสเตอร์นะครับได้ยิงจุดโทษเพียงครั้งเดียวในฤดูกาลนี้ อันดับที่4ครับการรับมือกับคู่แข่งฤดูกาลที่แล้วเลสเตอร์ยกระดับเกมพวกเขาในการเผชิญหน้าครั้งใหญ่และก็การปฏิบัติแนวทางนี้อย่างจริงจังก็สามารถดึงผลงานและศักยภาพของทีมได้ออกมาอย่างยอดเยี่ยมทำให้พวกเขานั้นเล่นอยู่ใน Premier League นะครับอยู่ในทีมบิ๊กซิกเลสเตอร์สามารถจบอันดับ3ด้วยชัยชนะ6ครั้งจากการแข่งขัน12นัดของพวกเขาที่ผ่านมาเลสเตอร์ได้เทคนิคการเผชิญหน้าครั้งใหญ่โดยการย้ายออกจากแผนเดิมแล้วเน้นใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้ามให้มากยิ่งขึ้น แล้วก็5ครับอันดับสุดท้ายการใช้ประโยชน์จากความเป็นเจ้าบ้านการแข่งขันมักจะมีการได้เปรียบเล็กน้อยนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเนื่องจากข้อจำกัดของแฟนๆนะครับผลงานที่ผ่านมานั้น แม้ว่าแพ้9นัดจาก19เกมในบ้านแต่ฤดูกาลนี้เลสเตอร์รั้งอันดับที่7ของตารางการเป็นของฝั่งเจ้าบ้านนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็มีสถิติในการแพ้มากกว่าเบอร์ลี่แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันข้อดีของการเล่นในบ้านคืออย่างน้อยๆแฟนบอลสามารถกดดันคู่แข่งได้พอสมควรโรเจอร์กล่าวสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังชัยชนะ 1-0 กับ liverpool หากได้สัมผัสกับบรรยากาศนั้นจะรู้ว่ามันพิเศษมากๆเมื่อกองเชียร์ส่งเสียงดังจากผู้เล่นทำประตูได้ผมรู้สึกถึงการสนับสนุนนั้นนั่นทำให้เห็นผลว่าทำไมกองเชียร์ถึงมีผลกับผู้เล่นครับ นี่คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ